สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องแอดหนุ่ย Channel นะครับ พบก็พบพูดคุยกับผมเกี่ยวกับเรื่องหวยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ วันนี้มาพบกับผมจะนำท่านมาพบกับนิตยสารยี่ปั้วนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ใช้เป็นคู่มือเสี่ยงโชคกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำไปใช้เล่นการพนันทุกประเภทนะครับ หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ นี่คือนิตยสารคุณภาพอีกฉบับหนึ่งนะครับ ที่ผมนำท่านมาพบ งวดนี้นะ ยี่ปัวให้มาที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดเก้าดึงห้ากับเจ็ด นะครับดึงห้ากับเจ็ด นะสังเกตด้วยนะครับว่างวดนี้จะเน้นหนักไปที่เลขคี่นะครับ จากสองฉบับที่ผมลงไปเลขล่าง ท่านใดที่ยังไม่รับชมเข้าไปชมได้นะครับ ผังเลขนะครับกับ หลวงพ่อปากแดง อันนี้เป็นฉบับที่สามก็คือยี่ปัว เราจะเน้นไปที่แต่ยี่ปัวเป็นหวยบนล่างนะครับบนล่าง หน้าแรกนะครับหน้าข้างในทิ้งไม่ได้ จุดรับทรัพย์ โดยเฉพาะ นะโดยเฉพาะหกกับหนึ่ง ไม่บนก็ล่าง ที่เป็นมาอยู่เป็นประจำนะครับงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะงวดอื่นๆเข้า นะครับ กับหน้านี้เข้าทุกงวดนะครับหน้านี้เข้าทุกงวดงวดนี้ ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเก้า แสดงว่ายี่ปัวเขา เขามั่นใจว่าติดบนล่างนะครับห้าเจ็ดเก้าเนี่ย จึงอยากจะให้ เอฟ ซี ได้ดูผมนำเสนอเป็นงวดต้นๆเลยนะครับอยู่ต้นๆงวดเลยนะครับ ท่านจะได้เอาไปรับชม คลิปครับไว้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสิบเจ็ดมกราคมจุดรับทรัพย์ไม่เข้านะ หวยออกหกหนึ่งนี่หกสอง ทำให้อกหัก หนึ่งอยู่นี่นะหกหนึ่ง เก้าอยู่นี่เก้าเจ็ดนะครับ อีกสักงวดนะ มันต้นต้นงวด แปดเก้านี่คือจุดรับทรัพย์ของเขาบนล่างอยู่นี่นะบนล่างอยู่นี่แปดนะครับแปด เก้า ห้าสี่สี่ นะครับ นี่คือ ทีเด็ดของเขาละหน้านี้นะหน้าที่สองนะ ดูให้ดีว่าเขาเขาไม่ค่อยพลาดหน้าที่สองของเขา อันนี้ จุดรับทรัพย์ เจ็ดห้าเจ็ดนะเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้า เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้า หน้าที่สองไม่มานะชนหกกับศูนย์ เพราะฉะนั้นงวดนี้เจ็ด ห้าเจ็ดเก้า นะครับงวดนี้สี่สี่กับแปดเก้า งวดที่ผ่านมาเข้าหกหนึ่งกับเจ็ดเก้า จุดรับทรัพย์ไม่เข้า งวดนี้ ห้ากับเจ็ดจุดรับทรัพย์หก กับหนึ่ง ผมเชื่อว่าติดนะ มองไปที่ห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้า พูดง่ายๆก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตามมาห้ามา เจ็ดมาก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าไม่มีเจ็ดศูนย์นะ แต่ถ้าเก้าก็จะเป็นเก้าสองเก้าสี่ เก้าห้าเก้าไม่มีเก้าหก นะครับ จ่าเที่ยงนะจ่าเที่ยงอยู่ที่เจ็ดกับศูนย์ จ่าเที่ยงดึงมาที่เจ็ดตัวเดียวนะเจ็ดกับศูนย์ ศูนย์นี่ก็เด่นมาไม่ใช่ธรรมดานะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยยังมีมันยังมีสิทธิ์อยู่นะครับเลขวนอยู่ประมาณนี้แหละครับครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่แหละไม่หนีไปไหนหรอกงวดนี้ อันนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่มีศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้า เจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสี่แล้วก็ เจ็ดหกนะครับ เจ็ดนี้เป็นเลขของผังเลขนะ ดูกลับเข้าไปดูนะครับกลับเข้าไปดูในคลิปก่อนๆนี้นะผมลงไปแล้ว อาจารย์แดง อาจารย์แดงอยู่ที่ห้ากับเก้า เจ็ดห้าเก้าเลขหน้าปกนะครับ ก็จะมาที่ วี ไอ พี ห้ากับสามนะ ธงชัย ธงชัยศูนย์ตัวบนนะครับตัวเล็กๆนี่ ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ สกู๊ปพิเศษห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดเขาดึงเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้าจ่าเที่ยงนะ จ่าเที่ยง ศูนย์กับเจ็ด อันนี้เจ็ดกับสามนะ มาดูทางนี้มาดูทางนี้ อันนี้ห้ากับเก้าออกเจ็ดเก้า นะครับ นี่เจ็ดเก้า สี่ กับเจ็ดออกเจ็ดเก้า ตัวเล็กๆนี่มีเก้านี่เจ็ด เก้านะครับ วันนี้ห้ากับเก้าตัวเล็กๆนี่ห้ากับเจ็ดดึงเด่นศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้สามหนึ่งเก้ามันออกเจ็ดเก้า ตัวเล็กๆนี่ ศูนย์ห้าเจ็ด มันเป็นเลขชุดเดียวกันถ้าจะมาก็น่าจะมาเก้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดนะมันออกไปแล้วก็เหลือเก้าศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ นี่คือเทียบให้ดู นะครับให้เห็นว่า ตัวไหนจะวิ่งนะตัวไหนจะเดินต่อ นี่คือจุด คลายแม็กอีกอันหนึ่งจุดรับทรัพย์อีกอันหนึ่ง ดูไปที่สามนะครับสามห้าเจ็ดเก้างวดนี้สี่ตัว เลขคี่นะครับขาดแต่หนึ่ง ผมมองดูงวดนี้มันน่าจะมาที่เลข คู่เป็นเลขหลัง นี่นี่ผมเขียนไว้ให้ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับ จับเสียบเลยนะ สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปด รวมมาถึง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก นะครับ จุดนี้ ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ คอยอ่ะดูหน่อย ดูเปรียบเทียบสถิตินะครับ หวยช่องผมมักจะเอาสถิติมาให้ดูแล้วให้ท่านตัดสินใจเองนะครับ เป็นโชคของแต่ละบุคคล เจ็ดเก้านะครับ สามสี่ห้าเก้าออกเจ็ดเก้า นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่ะงวดงวดนี้ งวดนี้มันจับคู่กันเองเสียดายเขาให้ศูนย์ หนึ่งสองสี่หก ศูนย์หนึ่งสองสี่หกมันเข้าสี่สี่ ตัวเดียวนะตัวเดียวนะดูดีๆดูดูดีมีโชคนะครับ แต่ถ้าเข้ามาสองตัวเราก็ซวยฮะ ศูนย์สี่เจ็ด นี่น้อยลงไปอีก เขาให้มาแค่สามตัวเรายังไม่ถูกอีกดู ออกห้าเจ็ดนะครับ ออกห้าเจ็ดนะ นี่เจ็ดอยู่ตรงนี้ นะครับ งวดนี้ให้มาสี่ตัว นะ งวดนี้ให้มาสี่ตัว สามห้าเจ็ดเก้านะ สามอยู่นี่ห้าเจ็ดเก้า เลขบนนะครับเลขบนเขาเขียนไว้ว่าบนล่างก็จริงแต่ แต่เราอัดไปที่บนอย่างเดียวนะครับ นี่ วางเลย ห้าสี่ห้าศูนย์นะ เจ็ดก็จะเป็นเจ็ดสี่เจ็ดหกนะ เก้าสองเก้าสี่ นะ นี่นี่ ทำมานะครับทำมา ฝั่งสามก็จะเป็นสามสี่สามหกเก้าสี่เก้าสี่ตัวเดียว คู่ขี้นะครับงวดนี้ ผมเชื่อเขา อ้าวมาดูมือโปรนะครับ ไม่บนก็ล่างสาม กับเก้า สามกับเก้านะครับ สามกับเก้า นี่ ผมมองดูว่าเขาเข้าเป็นประจำจริงๆนะครับเนี่ย หกหนึ่งงวดที่ผ่านมา เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า บนล่าง หกหนึ่งนี่หกหนึ่ง เก้าเจ็ดจับไม่เข้า มือโปรนะชื่อเขา ถ้าใครซื้อหนังสือมาแล้วดูตามนะครับไม่เป็นไร ออกสี่สี่แปดเก้า จับไม่ติด สี่สี่ไม่มีแต่แปดมี งวดที่สองที่สามแล้วนะครับ มือโปรนะครับ ห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้า ห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้า งวดนี้สามกับ เก้านะครับ มีนะมีมีมีอย่าว่าไม่มีนะมีมี สามกับเก้าแต่ไม่รู้มันจะ <laughs> ตัวไหนมานะ ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนผมชอบทั้งสามทั้งเก้านะ นี่มันก็อยู่ตรงนี้นี่เขาเขียนรางวัลที่หนึ่ง ตรงนี้ก็ยังติดล่างอีก เก้าเนี่ย แต่เขาเข้าบนฮะ ผมก็ถ้าผมชอบบนก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ต่อไปนี่จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ ค่อนข้างจะมาดีคืออาจารย์อนุวัฒน์ อาจารย์อนุวัฒน์นะหน้านี้อยู่ที่อนุวัฒน์ฮอต แล้วก็สมหวัง นะครับอนุวัฒน์ฮอตแล้วก็สมหวัง งวดนี้ เจ็ดเก้าสาม สามกับเจ็ดสามกับเจ็ด วังนี้นะอันนี้บนอย่างเดียวนะบนล้วนๆ มีแค่เจ็ดนะครับ นี่มีแค่เจ็ด อาจารย์สมหวังชักเป๋งวดที่แล้วเข้าสองตัว เอฟ ซี บางคนว่านั่นละโคตรแม่นเออครับแม่นก็แม่นไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้เถียง นั่นแหละแม่นแม่นคือเขาเข้าสองตัว แต่แต่ผมชอบตัวเดียว นะผมทำหวยชอบตัวเดียว อันนี้สามเจ็ดนะสามเจ็ดเก้า อันนี้หนึ่งห้าเจ็ด ถ้าพูดไปแล้วมีห้ากับเจ็ดนะเลขเลขคี่นะครับเลขคี่นะครับห้ากับเจ็ด อยากให้ดู นะ เดี๋ยวจะว่าไม่เทียบสถิติหวยช่องผมเป็นหวยสถิตินะครับ หวยวิทยาศาสตร์ต้องดูสถิติว่าแม่นไม่แม่นเข้าไม่เข้า งวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า นะ ข้างล่างออกหกหนึ่ง เนี่ยเจ็ดเก้า ของอาจารย์สมหวังเข้าสองตัว นะครับ ออกเก้าเจ็ด เก้าแล้วก็หก หนึ่ง นะครับเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่ง เจ็ดนะเจ็ดติดนะเก้าติดฮอตนะ ถ้าดูเผินๆมันก็วิ่งเจ็ดนะ แต่ดันมาชนเก้า นะครับ อีกสักงวดนะอีกสักงวด ออก เจ็ดห้าเจ็ดแปดห้า อนุวัตไม่เข้าอันนี้ไม่เข้า อาจารย์สมหวังเข้า ห้าเจ็ด มือโปรอยู่ที่เจ็ดนะชนกันที่เจ็ด ผมเทียบให้เห็นนะครับ นี่คือความแม่นของเขา ก็อยู่ในขั้นใช้ได้นะครับ นี่ อยู่ในขั้นดีเลยล่ะครับถือว่าดีเป็นนิตยสารที่คุณภาพ อาจารย์ระดับประเทศเลยล่ะ สามเจ็ด สามเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ด ถ้าวิ่งนะ ผมมองไปที่เจ็ดนะครับถ้าวิ่งผมมองไปที่เจ็ด มือโปร สามกับเก้านะ ไม่ได้เขียนให้ โปร สามกับเก้านะครับโปรสามกับเก้า ต่อมาหน้าทีเด็ด ยี่ปั้วนะทีเด็ดยี่ปั้ว วันนี้เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามเก้าอยากให้ดูเจ้านี้ เจ้าสอเพลินนี่ครับสอ ไม่รู้เพลินอะไรนะเนี่ย สอเพลินจิตหรือเปล่า <laughs> นี่นะสอเพลินเพลินนะ สอเพลินพารวยสามเจ็ดเก้า ฮอตอยู่ที่สามกับเจ็ด อนุวัตอยู่ที่สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า อยากให้ดูที่สอเพลินนะครับ เจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่ง เจ็ดเก้า นะครับ ดูที่สอเพลินนะครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับงวดที่ออกห้าเจ็ดห้าแปดนั่นแหละ อีกสักงวดไหมล่ะ เผื่อ เผื่อเขาไม่เข้า นะ สอเพลินงวดนี้สี่สี่แปดเก้า สี่สี่แปดเก้า ตัวนี้ไม่เข้านะตัวนี้เข้า ดูตัวเดียวหน้านี้ นะครับ ไม่ต้องดูเยอะ วันนี้สามเจ็ดเก้ามานะครับมาแน่ๆหาตัวมาใส่หาเลขคู่นะครับ เอฟ ซี เลขคู่อยู่ช่องนี้ นะจากนี่มานี่ สองสี่หก ปากกาอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าทำให้หน่อย บางทีก็ชอบนะ ชอบดูแต่คนเดียวโอ้ยเวรกรรมนะครับ อ่านี่นะครับ ผมซื้อมาให้ท่านดูนะไม่ใช่ผมซื้อมาดูคนเดียวไม่ใช่นะครับ โปรดเข้าใจตามนี้นะครับ ไม่ใช่บริษัทเขาให้มาฟรีนะครับ สามเจ็ดเก้านะครับ ดูตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ ถ้าสามกับเจ็ดมา สามเจ็ดเก้ามา ผมว่าไม่หนีนี้เพราะมันเลขคู่ นะครับ ต่อไปนะครับ หวยเด็ดนะครับหวยเด็ดศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ขุนพันธ์ งวดที่ผ่านมาขุนพันธ์ชักเป๋ เข้าคู่เหมือนอาจารย์อนุวัฒน์เลยเจ็ดเก้า งวดนี้เจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้าแล้วก็ศูนย์ งวดนี้เจ็ดกับห้า เจ็ดกับห้า ห้าเก้านะครับเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ด เก้า ห้าเจ็ดเก้า ห้ากับเจ็ดเลขคู่อยู่ที่ศูนย์กับสี่ นะดูตรงนี้ดูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับหน้านี้สำหรับชุดนี้นะครับ ดูทีเด็ดนะดูนี่ที่เขามานะครับ เจ็ดเก้า นี่นี่นี่เขาเสียอยู่ตรงนี้เจ็ดเก้าเขาแม่นเกินไปไม่ใช่เสียหรอกครับ เขาแม่นเกินไปทำให้เราตามไม่ทัน อันนี้โอเคเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ดูดีนะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ เอฟ ซี ผมมีโชคนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบตัวเลข สำหรับท่านใดที่เข้ามาป่วนกรุณา สงบปากคำแล้วก็ไปที่อื่นนะครับ ห้ากับเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดเก้านะครับ นี่ห้าเจ็ดเก้าทั้งนั้นเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งเล่ม นะทั้งเล่มไม่ต้องดูมากมีห้าเจ็ดเก้าตัวยืน นี่นะครับ ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้ามาตัวเดียวห้าเจ็ดเก้า บนนะเล่มนี้ เป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี ยังไงก็ฝาก กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จะสู้ต่อไปจนกว่าจะหมดทุนนะครับ ไม่ว่ากัน มีมาใหม่สู้ใหม่ <laughs> สำหรับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ชอบตัวเลขนะ รับสมาชิก คนที่ชอบตัวเลขด้วยกันนะมา คนที่เป็น เอฟ ซี ที่แท้จริงชอบตัวเลขอย่างแท้จริงมามาคุยกันนะครับได้เลย ไม่ปิดกั้นใครๆทั้งนั้นนะครับเปิดกว้างสาธารณะนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขาดไม่ได้นั่นก็ต้องขอบพระคุณ เจ้าของนิตยสารยี่ปั้วกับทีมงานพร้อมกองบรรณาธิการที่นำตัวเลขดีๆมาให้พวกเราได้รับชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ท่านร่ำรวยกันแล้วกัน ในปีสองห้าหกเจ็ดตลอดไป และกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ สำหรับที่เป็นตัวป่วนแอบมาดูเฉยๆแล้วด่าด้วยนะ <laughs> ไปเถอะ <laughs> ท่านไม่เจริญหรอก ตัวผมก็ไม่ชอบด้วยนะครับกราบขอบพระคุณเข้าใจตามนี้ครับ เอาตัวจริงไม่เป็นไรกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และสวัสดีครับ